พูดเรื่องอาจารย์เอหน่อยเอาก็ดูกันไปใครยังไม่อยากไปว่าเขา ยังไม่อยากไปว่าเขาเพราะว่าก็ยังไม่เห็นว่าเขาทำอะไรผิด แต่ก็ดูกันไปแต่ว่าใดๆก็คือดิฉันไม่สนับสนุนให้ใครตั้งตัวเป็นเจ้าลัทธินะ พวกชอบตั้งตัวเองเป็นผู้วิเศษเป็นเจ้าลัทธิทำพิธีกรรมนู่นนี่นั่นน่ะ เราสามารถเป็นคนดีที่ช่วยเหลือคนอื่นได้โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งตัวเป็นผู้วิเศษ ไม่ต้องให้ใครมากราบมาไหว้เราค่ะ ไม่ต้องให้คนอื่นมามองเราว่ามีพลังวิเศษ สามารถทำพิธีเสกนั่นเสกนี่เพราะสุดท้ายมันก็ลงเอยด้วยการขายเครื่องรางของแข็ง ขายวัตถุมงคลถ้าเจตนาบริสุทธิ์จริงไม่อยากไปตั้งตัวเองเป็นอาจารย์ค่ะ ทำตัวเป็นคนปกติและใครๆหลายคนเขาก็ทำได้เห็นไหม พวกดาราพวกทำพวกมูลนิธิช่วยเหลือคนอะไรอย่างเงี้ย ทำแบบนั้นดีกว่าดิฉันสนับสนุนนะคะแต่อย่าไปตั้งตัวเองเป็นอาจารย์ มันก็รู้ตัวกันแหละว่ามันไม่ได้มีความวิเศษอะไรหรอกมันอุตริกันทั้งนั้น มันจะเอาความวิเศษมาจากไหนก็รู้อยู่แต่ก่อนตัวเองก็เป็น แค่อะไรอะ แม่ค้าขายครีม มันจะเอาความอะไรมาจากไหนอะ อยากช่วยคนเป็นเรื่องดีดิฉันไม่ตำหนิหรอกก็ช่วยคนเป็นคนปกติไปสิ เป็นคนปกติธรรมดาแล้วก็ช่วยเหลือคนไป เป็นที่พึ่งให้คนอะไรอย่างนี้แต่อย่าไปทำตัวเองให้เป็นผู้วิเศษ แล้วก็อย่าไปขายอะไรที่มันหากินกับความเชื่อคน ดิฉันเห็นนะหลายหลายเคสนะไม่ได้พูดถึงเคสอาจารย์เออะไรนี่นะหลายเคสก็คืออ้างว่าช่วยเหลือคนแต่จริงๆการช่วยเหลือคนมันก็เอาเงินมาจากคนอื่นนั่นแหละมาช่วยเหลือ ด้วยการขายของอะไรที่มันงมงายอ่ะ ขายพวกเครื่องรางเครื่องตะกรุดบ้างอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวนี้ทำกันถึงขั้นว่าไม่ต้องให้พระให้อะไรเจิมแล้วนะเจิมเองเลย นั่งสมาธิเองปลุกเสกเองพร้อม พระกำลังจะตกงานนะคะรู้ตัวด้วย นะคะพระคุณเจ้ากำลังจะตกงานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ พวกที่เขาตั้งตัวเป็นอาจารย์ทั้งหลายเขามีพลังเองค่ะเขาไม่ต้องพึ่งพระแล้วเขารู้ เขาทำเองเลยเขาเปิดสำนักเอง ซึ่งก็ไม่ผิดนะ <laughs> แล้วพระก็รู้ตัวไว้ด้วยว่าคุณกำลังจะตกงาน <laughs> โอ้เดี๋ยวครีมแห้งขอโทษค่ะ <laughs> ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะคะมันคือครีมค่ะขอโทษ <laughs> กาไฟดำดง อยู่ในป่า <laughs> นั่นแหละ อย่าพยายามตั้งตัวเป็นผู้วิเศษกันนักเลยนะคะที่ฉันขอเถอะ ไม่ได้ว่าใครอย่าพยายามทำตัวเองเป็นผู้วิเศษ เดี๋ยวมันจบไม่สวยเมืองไทยอ่ะสังคมไทยมันอาจารย์เยอะ อาจารย์นั่นอาจารย์นี่ทำท่าทำที ถ้าเจตนาดีก็ดีไปค่ะ ธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธรรมจะรักษาผู้ประพฤติธรรมถ้าเจตนาบริสุทธิ์ เขาเรียกว่ามี มโนสุจริตมีใจดีคิดดี ไม่ได้หวังผลประโยชน์จากคนอื่นก็จะอยู่รอดแต่ถ้าเป็นมโนทุจริตคิดชั่วมีแผนอยู่ในใจ คิดหาช่องทางความอ่อนแอของผู้คนหากินผู้คนใช้เทคนิควิธีการ หลอกลวงมันมีเดี๋ยวนี้มันหลอกลวงมันแนบเนียนทุกคนนี่ไม่ได้ว่าเคสไหนนะแต่เล่าให้ฟัง หลอกเดี๋ยวนี้มันหลอกได้แบบแนบเนียน หลอกได้แบบแนบเนียนมากจนคนแบบกว่าจะจับได้กว่าจะรู้ตัวก็หมดเงินหมดทองไปเยอะแล้ว นั่นแหละ ระวังให้ดี ก็แนะนำนะคะแนะนำแต่อย่างเคสนี้ยังไม่เห็นว่าเขาทำอะไรนี่นะ ยังไม่เห็นมีเขายังไม่มีผู้เสียหายไม่มีอะไรก็ไม่อยากไปว่าเขาแหละเพราะว่าคนชอบเขาก็มีคนก็บอกเขาพูดจาเรียบร้อยดีอะไรดีก็แน่แต่ว่าให้แง่คิดว่าถ้าหวังดีกับคนน่ะอย่าไปตั้งตัวเป็นอาจารย์เป็นอะไร แล้วก็อย่าทำมาหากินกับการ อย่าทำมาหากินกับการเอาความงมงายของคน มาเป็นอะไรอ่ะ มาเป็นการค้าของตัวเองนะคะ ขายเครื่องรางขายอะไรกันขายนู่นขายนี่ นะคะ ก็ฝากไว้